ฮัลโหล
โอเคนะฮะกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะฮะวันนี้คุณอยู่กับผมนะฮะ
ไหม
Hoog007 กับเกม Roblox ฮะหลังจากลงแต่ Minecraft มาอย่างยาวนานเอาตบมือ
ปาเปิดให้กูด้วยช่วยกูด้วย
โอ้ ปากออก เดี๋ยว
ปาเปิดช่วยกูด้วย
แล้วก็อยู่กับ
เดี๋ยว
FVR TV นะทำไมเสียงเกมแม่งเบาวะโอเคกูเบาไว้ตอนเล่นเกมไปแล้วดีกว่า
เปิดคลิป
กูไม่เปิดเกมนะไม่เอาไม่เปิด
ชิบหาย เชื่อนี่เล่นเกมผีไม่เปิดเสียงเลย
เปล่านี่
เรียมมาแล้วก็เบเกตนะฮะซึ่งชื่อปัจจุบันเนี่ยนั่นแหละฮะนั่นแหละ
อันนี้ชื่อช่องกูนะเว้ยกูเปลี่ยนชื่อใหม่เนี่ย
สวิส
นั่นแหละนั่นแหละชื่อนั่นแหละโอเคไป
สวิส
let's go let's go
Let's go
อ่า
เดี๋ยวรอเวลาหายก่อนรอฟัด ฟัด stop right now dude
Let's go เอาเลยโออ่ะ
รอน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยว
ช่าง
FC เข้าตามไปนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวไม่ทันนะเพื่อนไม่ทันนะ
Let's รวย
โอ้ยเกมนี้ไม่น่ากลัวครับดูจากพื้นผิวแล้วไม่เฮียอะไรน่ากลัวมากหรอก
โคตรกระตุกเลย
มันก็แค่ผี Roblox เหลี่ยมๆหรือเปล่าวะ
เราก็แค่ไปนะ ผีไหม
ตอนนี้ FC มาถึงหน้าล็อกอินแล้ว
โอ้
เปา
นะครับ
เห็นไหมมันแค่ผีเหลี่ยมๆกลัวอะไร
มันต้องเจอ เปามันต้องเจอผีไมค์ครับไว้ผีไมค์ครับแบบ creeper เพื่อน
เดี๋ยวตอนนี้เขามุ่งหน้าเข้าแมปกันไปแล้วโอมึงเล่นคนเดียวได้เปล่า
Present เซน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 
ไม่ได้
Reality คำปองโดย Develop ซุนจี
ซันจิ
ที่รู้ไม่รู้เครื่องผมจะเรียนหรืออะไร
กูเปลี่ยนใจแล้ว กูเบาเสียงก่อนดีกว่า
<laughs>
เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวคนดูไม่ได้ยินเสียงเกมนี่หว่า ไม่ได้ต้องยอมคนดู กูจะกด close ยังไงอะ
เปิดเลย
เอ้ยกูจะปิดกลูยังไงอ๋อเจอแล้ว
แป๊บมันโหลดอยู่
กูไม่อยากเล่นแล้ว จะกลับบ้าน
เออทำไมกูเดินไม่ได้
อ้าว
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 อ่ะอ้าว
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าว
อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยวใครมันแต่งชุดอาจารย์แดงวะ
รีเกมนะอย่างนี้รีเกมนะอย่างนี้รีเกมนะ
เฮ้ยไป Gas Station Simulator เฮ้ย
มีตัวแม่ง
เอ้าเดี๋ยวนายจะนาย
ฟิสิกส์
นาย
ฟิสิกส์
ข้าเข้ามาแล้ว
CCTV คืออะไรอะ
โอ้ เอ้าก็เล่นได้นี่หว่า
แล็ปท็อป
ก็ CCTV ก็คืออันนี้ไงอะไรอะไอ้รถอะ
เดี๋ยว CCTV มันคือกล้องไม่ใช่เหรอแล้วเราใช้ได้แค่โทรศัพท์
รถกอล์ฟอะ
แล้วนี่บ้านใคร
เปล่า
เนี่ยข้าได้อยู่
แล้วกูอยู่
ไม่ใช่มัน
เดียวพวกเองไหมเนี่ย
ที่ไหน
ไม่ใช่มันคือเหมือนจะให้เงามา
เอ้ยนี่ข้าได้อยู่เดียวพวกเอง
เหมือนมันจะให้เงามาติดเหมือนจะให้มาเงาติดเน็ตกับติดกล้องวงจรปิดให้บ้านนี้ยังไง
ควินหรือว่ามีแม่น้ำ
เอ้า พี่เสร็จก็กลับบ้านดิ
เปามาอ่านหน่อยอ่านหน่อย
อะไรอ่ะ
อ๋ออ๋อ
ทำไม อะไรเนี่ย Why the
ไอเกมนั้นไงเกม
Step 2022
วีเบไง
หน้ามันเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะไอ้
ได้ชื่ออะไรนะ บ้าโรบอท
ผีสมัยก่อนอ่ะเขาเรียกอะไรวะชื่ออะไรวะ
ผีอะ
อะไรอะไรอะไรวะอะไรเจ็บเจ็บอ่ะ เจ็บเจ็บ
เจมส์เดอะคิลเลอร์
เออนั่นแหละ
เจ the Killer
แต่ถ้าเกิดสมัยนี้มันก็น่าเหมือนไอ้มีมทีมฟอร์เทสนั่นน่ะ
<laughs>
ทำไมไม่แน่นอนปี
เฮ้ย
2564 มีตำนานเรื่องผีตามล่า
ไฟ ไฟไม่รอเขาเลยอ่ะ
ผู้ที่ตื่นหลังเที่ยงคืนตำนานหรือเรื่องจริง ค้นหาตัวเองถ้าเป็นฉันนะฉันจะไม่นอนดึก ทำไม่ได้วะโทษที
ถ้าในชีวิตจริงอะกูตายไปแล้วเปล่ากูเจอไอ้เชี่ยนี่จนจำได้อะ เอาค้าง
แล้วประตูเปิดไม่ได้ไอ้เหี้ยมึงให้กูมาติดเน็ตแต่มึงไม่ให้เปิดประตู
มันต้องเข้าทางอื่นเปล่า
เฮ้ยเสียงอะไรอะเสียงอะไรอะเสียงอะไรเสียงอะไรอะ เสียงอะไร
โอ้กระตุกจังวะ
ทำไมตัวเราเดินนืดหนืดวะเหี้ย มึงเดินเขาอยากเป็นบ้านตัวเองอะ
ไม่วิ่งได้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 
นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรวะ
พวกเราคือใครเนี่ยทำไมเหมือนกันหมดเลย
เหี้ยเป็นตัว
มาเนี่ยกู
เป็นตัวอาร์โทรฟี
<laughs>
วอล์กอ่ะโอ้
บอ
ข้าใช้ไฟแล้วน่ะ
โอ้โห ไอสัตว์เอ้ยฟังจากเสียงกูไม่อยากเข้าไปเลย โอ้โห
เสียงอะไร อ่ะเสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเตาแก๊สแบบบ้านกูเลย อะไรเนี่ย you pick up
ว้า ว
เฮ้ย
and cow o what อะไรวะอ่านไม่ทันมัวแต่หลอน
เฮ้ย ก็บอกให้นะ
เฮ้ยเฮ้ย
การ
เฮ้ยใครพูด ใคร
เราฟังกูเนี่ยคือสาระเว้ย
พูด
การแต่งบ้านแบบเนี้ยเขาเรียกว่าการแต่งบ้าน ห้องครัวในบ้านเว้ย
เปานี่ก็อยู่ประเทศไทยเหรอวะ
โอเค
มาเพื่อน
ขอบคุณสำหรับสาระฮะ
คุณคิดยังไงการที่ตู้เครื่องซักผ้ามาอยู่ตรงห้องครัว
ว้า เฮ้ยอันนี้คนไทยสร้างเหรอวะอยากรู้ป่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งเหมือนบ้านกูเลย
ไอ้คนไทยสร้างเหรอวะเกมนี้
เฮ้ย เมื่อกี้
เฟิร์สมันเอาโครงสร้างบ้านพวกเรามาสร้างเหรอเฟิร์สมันคล้ายๆบ้านพวกเราเลยนะ
เมื่อกี้ในการที่ห้องนี้ไม่มีชักโครกห้องนี้ไม่มีชักโครกแต่ห้องนั้นมีชักโครกวะ
เอาไว้ ก็เอาไว้อาบน้ำโดยเฉพาะไงเฮ้ยเดี๋ยวแล้วมึงจะเอาขันมาทำไมวะ
ห้องนี้ก็มีที่อาบน้ำ
อ๋อนี่ไงแบบเฟิร์สแบบนี่ไงแบบเวลาปวดขี้มาห้องนี้ไงเวลาอยากอาบน้ำธรรมดาเฉยก็มาห้องนี้ไง
นี่คนไทยสร้างเปล่าวะเกมนี้
Intelligent นะ you know intelligent
เฮ้ยพวกนายเล่นเซิร์ฟ VIP ด้วยเล่นเซิร์ฟเปิดอ่ะ
ทำไมอันนี้ไม่เป็นประตูอะ
ไม่เกมเริ่มไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเสียงเฮียอะไรอ่ะ เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะ
ฮัลโหล
เครื่องซักผ้า ทำไมกูรู้กูใช้บ่อย
อ๋อเอาเจอกูด้วย
เฟิร์สเฟิร์ส
ไม่ใช่เครื่องซักผ้าเนี่ยวะเครื่องซักผ้ามันต้องมีฝาดิ
ไอ้เฟิร์ส
กูเปิดปิดตัวเอง
ไอ้เฟิร์ส
ว่าไง
เล่นเซิร์ฟ VIP เล่นเซิร์ฟธรรมดาฮัลโหล
วี
แล้วกูจะเข้าได้ไหม
แล็ปท็อปถูกรีมูฟออกจาก
ก็เข้าก่อนมาแล้ว
inventory ของคุณ เอ้า แล็ปท็อปไปไหนอะ
นี่ไง
อ๋อ ว้าว Xbox เวอร์ชันรวมกับ PS5
เข้าเกมเข้าเกม
อะอะไรอะเชื่อมเน็ตแล้วอะเชื่อมเน็ตแล้ว Set up CCTV แล้วมึงจะเอาซาวหลอนกูทำควยอะไร เดี๋ยวกูออกหนีแม่ง Alternate F4 เลย
ไม่รู้ว่าปิดเกมไปแล้ว ไม่รู้ก็ปิดใส่เกมไปแล้ว
เชี่ยนี่
มันไม่ใช่เป็นรหัสหรอกมันเป็นห้องอยู่เนี่ย
เฮ้ย ทำไมมันเหมือนแอร์โรงเรียนจังวะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี่อ๋อห้องไอ้เฟิร์ส
เน
มันห้องมันคนเดียวดิ
มทำไมไฟฉายกูไม่ติด ทำไมกล้องโทรศัพท์กู
ไหนเจมส์
เออ
ไม่มีไฟ
น่าจะนี่น่าจะบั๊ก
เฮ้ยเปิดไฟ
ออกทางนี้เพื่อน
เอ้ยมีไฟเปิดรอเฮียนะ
เปิดไม่ได้
แล้วเวลาดีตั้งเยอะมึงไม่มาติดเน็ตเอาเฮ้ยให้เปิดให้กูด้วยไอ้สัตว์
เฟิร์สเฟิร์ส
ว่าไง
ทำไมกูเห็นเซิร์ฟวีของมึงคนเดียวอะ
นั่นแหละ ไม่โอ้พวกกูอะเขาเล่นเกมกันมาแล้วมึงอะช้าไป
นั่นแหละครับท่านผู้ชม
เฮ้ยกูมองตอนแรกกูคิดว่าถังน้ำไม่ใช่มันคือถังแก๊สเหรอ
นั้นกูเข้าไปรอนะ
ไหน
เนี่ย
เออถังแก๊สไง ก็ถังแก๊สเขาติดกันอย่างงี้เฟิร์สเตาเนี้ย
กูมองเป็นถังน้ำ
เตาแก๊สเนี้ยที่จุดอะเขาจะติดอย่างนี้กัน มึงไม่เคยเข้าครัวเลย
โอ้บ้านอยู่ โอ้อยู่นอกบ้านเนี่ย
คือสรุปอยู่ที่เซิร์ฟมึงใช่ไหม
ใช่ไม่ตอนนี้พวกกูเข้ากันมาแล้วเล่นกันแล้ว
เกมมันเริ่มแล้ว
อ่ารู้
รู้บ้านมึงอะ
แล้ว CCTV เราจะไปติดที่ไหนอะเอ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้ห้องมันเป็นห้องทีวีใช่ไหม
ยัง
ทำไมเราไม่ติดกล่อง CCTV พร้อมกับกล่องเน็ต มึงจะแยกกัน
เฮ้ยแป๊บนึง
มันให้เอาติด
แยกกันทำไมวะ
แป๊บนึง
มันให้แยกกันมันให้แยกกัน
เอ้ยแล้วทำไมของบ้านกูช่างเขาติดที่เดียวกันวะ
แป๊บนึงโปรแกรมอาจหายโปรแกรมอาจหาย พวกมึงเย็นใจเย็นกัน
อะไร ครบ10 นาทีอะดิหมายถึงว่าครบ10
โปรแกรมอาจหาย
นาที กูแหลกชิบหายแล้ว
ไม่มันหายไปเลยอะ
แหลกชิบหายแล้วแม่งมันเป็นไรวะ
แหลกใช่ไหมแหลกใช่ไหมเปล่า
เออมันแหลกๆอ่ะมันไม่ได้แบบลื่นปลื้ดแต่มันแหลกหน่วงๆหน่อยอ่ะ
แมปเป่าแมปใหญ่ แมปใหญ่เพื่อน
แหลกโหลดผีบอกไอ้เหี้ย แฟลชแหลกสังหัสสังหรณ์ว่าไม่ยังไปโหลดผีนี่ไงติด
มัน
CCTV แล้วโอเคกลับบ้าน
ไม่ก็เข้าไปในบ้านก็ไป setting กันเนี่ย ไปตั้งค่า
เข้าไปทำไมอีกอะ
แล้วคือเวลาเนี้ยมึงมาติดอะไรแล้วอย่างหนึ่งคือเจ้าของบ้านมึงสั่งกูมาติดมึงก็เสียงเหี้ยอะไรวะ
Let's go Let's go
คือปกติเวลาเราติดอะเราก็ต้องคอยดูช่างถูกไหมไอ้เหี้ยนี่มึงติดแล้วมึงก็แบบไม่มาดูช่างไอ้สัส intelligent น่ะไอ้สัส intelligent น่ะ you know
เหมือนมึงรู้ว่าแบบช่างกูโดนผีหลอกแน่อะไรประมาณเนี้ย
เออ
เข้ามาแล้วถอยเข้าไม่ได้วะ ไม่รู้ดิ
เอ้าหายไปไหนแล้วอ่ะ
pick up laptop เอาแล็ปท็อปกลับมาอ่ะฮะเดี๋ยว
เออเฉยกดชื่อ
ไอ้เหี้ยเราช่างคือแม่งมีอุปกรณ์มาแค่แล็ปท็อปและโทรศัพท์อ่ะทำไมเกมค้างไอ้เหี้ยโหลดผีแน่นอนไม่กูกระตุกอันนึง ไอ้เหี้ยโหลดผีเชื่อกู
ไอ้เหี้ย ไฟฉายเกมอื่นๆที่แบบถ่านเต็มไฟฉายเกมผีได้ถ่านก้อนเดียวสัตว์
มันไม่ใช่ฐานเปิดมันใช้โทรศัพท์เนี่ยมึงเห็นไหมนะ phone
โอเคเพื่อนไปกลับบ้าน
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงเป็นช่างอะแต่มึงใช้แฟลชมือถือมาติดตั้งให้ไอ้เนี่ย ให้เขาเรียกวะ ลูกค้ามึงอะแต่มึงใช้แบบ
เดี๋ยวเฟิร์สกลับมาก่อน
คือมึงแบบมึงเอาเนี่ยคือมึงเอาโทรศัพท์มาเปิดแฟลชไปแล้วมึงก็มาตอนคืนแล้วมึงก็ไม่บอกเจ้าของบ้านไม่บอกเหี้ยอะไรเลย
เฮ้ยเปาขอดูกล้อง
แล้วก็เข้ามาติด
ขอดูกล้องมือถือหน่อย รุ่นอะไรวะเนี่ยคิดว่า iPhone
ไม่น่าใช่นะ
เยอรมันเนี่ย
หัวเว่ยบอกว่า
ญี่ปุ่นไงญี่ปุ่นเนี่ย Japanese
เอ้ยมันเหมือนหัวเว่ยนะ
ปี Japanese เออ
What โอกู speak English show ป่ะ
ยังไงต่อวะลืมละ
กลับบ้านไง
มันมีอะไรเนี่ยจีนใช้ for what
อะไรวะ
โอ้เกมหานี่โอ้โหพี่มาเล่นหน่อยวะเนี่ย
อ้างตกใจไงเฟิร์ส
อะไร
ใช่
เมื่อกี้กูเห็นใครก็ไม่รู้มาสิงร่างกู เมื่อกี้ใครเดินใกล้กูอะ
ผมเข้า VIP ไม่ได้ครับ
เป็นอะไรกัน มึงเป็นอะไร
ตลกสามชา
มึงเป็นอะไรกันเนี่ยเอาอย่างนี้เนี่ยเห็นทั้งแสงอะ
เฮ้ยทำไมมืดไอ้ไฟฉายแม่งไม่โหลดคุยเอ้ยปิงเนี่ยแล้วกูกดปิดปิงไม่ได้ไม่เวลาเล่นกูต้องเปิดปิงไว้ไม่งั้นกูจะไม่รู้ว่าปิงกูเท่าไหร่แล้วปิงกูชอบแบบดีดเป็นม้าเลยปิงอะ
เอ็นน้ำดิ
ลองไปฝึกเล่นกันดิ
เอ็นน้ำ เอ็นน้ำ
เอาไม่เป็นกูวะ
ยังไงอะไรเขียวนั่นน่ะเห็นไหม
ไอ้ CCTV ที่เราไปติดไง เมื่อกี้ใครออกมาติด CCTV กูวะ
กู
เอาไง
วาย
แล้วกลับเข้าไปในบ้านอีกทีหนึ่ง
What the fuck เสียงเหี้ยอะไรวะ
ไม่เคยอ๋อไม่ให้เรามันติดกล้องวงจรปิดเหรอ
Test CCTV เข้าไปดูในบ้าน โอเค ก็น่าจะต้องไปดู ทีวี
Let's go Let's go
หาที่
โอ้ยเฉียดเสียงอะไรตกกูตกใจหมด จะทำอะไรตกเนี่ยพี่ตกใจหมดไอ้ห่านกำลังเล่นกำปองเลย
ไม่พี่กูหลับอยู่กูไม่รู้เสียงอะไรมันก็ไม่รู้
เฮ้ยทำไมเขาถึงเอาเครื่องซักผ้ามาไว้ในบ้านวะ
ไม่ได้บ้านก็ดีไงเฟิร์สมันไม่โดนยุงกัดเนี่ยซักผ้าคืนได้
แต่ผ้ามันจะไม่แห้งนะเว้ย
เขาก็ต่ออากนอกบ้านพีเวน
เฮ้ยกูรู้แล้ว ตรงนี้คือแค่ผีเว้ยเปา
มันก็ต่างกันต่าง เฮ้ยเสียงอะไรวะอ๋อ
อ๋อ ฟิสิกส์อ๋อ
ไอ้กูเสียเสียงเลื่อนประตูยิ่งหายเลย
โอ้ย
เป็นตกใจเลย
ตกใจเสียงประตู
ไปแล้ว ไปแล้ว
เชียนี่มันกลับมาก่อน เชียนี่ ไหนเทสดิ
เอาเป่ากูกำลังจะเสร็จเลย อะไรอะ
ก็กล้องวงจรปิดเนี่ย
อะไร
โอ้ what เฮ้ยใครเปิดเพลงไอ้สัส
เนม
ช่วยกูด้วยเฮ้ยเปิด
เอา
ยังไงวะ
ดูมาส่องกล้องวงจรปิดนะอยู่ดีมึงตัดเข้าไปตรงกล้องวงจรปิดเดี๋ยวกูจะ
ใครมันร้อง
ไป
ฆ่าให้
เพลงอ่ะ
มาเพื่อน มาเพื่อน
ไปดิ มาเพื่อนจะเนมเข้ามาก่อนเลย
เฮ้ยใครร้องเพลง
เนมไม่ได้ยินเสียงหมาหรอ
ทำไม
กูไม่ไหวแล้ว
ก็เป็นชีวิต
กูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้เปากำลังจะหายไปนะครับวิชาฟังตัว
เฮ้
ตาตะเม็ดเอฟซี
ยไม่อยู่ดีๆมันร้องเพลงอ่ะ
เย่ห้องน้ำ
ใครมันร้องเพลงไอ้
แปรงสีฟันใครวะที่ตรงพื้น
การที่
สัส
ถ้าเกิดเราปวดท้องอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เนมไม่นำก็เด็กเนมไม่นำก็เนื้อเรื่องไม่เดินนะ
ทำไม่เลยนี่กูไม่พลาดทำแล้วเหี้ย
เนมไม่นำก็เนื้อเรื่องไม่เดินนะเนมนะ
ไอ้กูเกลียดการที่แม่งมันจะแบบมีการร้องเพลงภาษาอังกฤษแล้วมันเสียงผู้หญิงแบบ ร้องเพลงช้าๆไอ้สัตว์กูแพ้ทางเดียวนี้อ่ะ
นั่นอย่างน้อยมันเป็นเสียงผู้ชายก็ได้
แสดงว่าชอบสินะแพ้ทาง
พอมึงเลย
อะไรวะ
โทษ
ไอ้เหี้ย เหี้ย
อะไรวะ
มึงเห็นไหมกูไหมเฟิร์ส
กูไม่เห็น กูไม่เห็น
ไอ้เหี้ย สัตว์เอ้ย
ไม่เอาละชิดมุม
มึงมาเป็นเพื่อนกูเลย
ชิดมุม
เหี้ยมึงมาเลยเฟิร์สเดี๋ยวมึงก็โดนหักคอคนเดียวมึง เหี้ยไม่มี
คุณบล็อก คุณบล็อก
คุยกูโคตรอันติเดต FC หนีนี่มันแน่ไม่ไหวแล้ว
ไอเนมกระบัด
แล้วมันอะไรเนี่ยจินไทฟอร์ฟิเฮ้ยเปิดให้กูเปิดให้กู
เฮ้ยอะไร
โอ้
มึงเห็นทางมันไหม
อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวตาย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 
เสียงอะไรอ่ะ
ตายเดี๋ยวตายศพดินศพดิน
เออเย้ กูว่ากู
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นั่งปลูกผักในไมน์คราฟยังไม่หลอนขนาดนี้เลยเสียงทำไมน์คราฟแม่ง
ผี
เฮ้ย เนม
อะไร
ว่า
อะไร
เนมไม่เนมก็เดินเรื่องไม่เดินนะ เนมไป
ไอ้สัตว์เอ้ย
โชคดีเพื่อน
ไอ้เนี่ย รอกูด้วย
เราอยู่ตรงรั้วปลอดภัยเว้ย ไม่นั่นอะไรอ่ะ
งอเหรอ อะไรอะ เฮ้ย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 
เฮ้ยมันคามาแล้ว
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเหมือนลูฟี่เลยว่ะ
เฮ้ย เสือเควโลอยู่เมล
ไปเพื่อน
เนมไปดิ
มันตัวอะไรอ่ะ
ไม่เนมก็ไป
คือตัวอะไรอ่ะ จูออน
คือลูฟี่
ผี
ผีดูริงเหรอ
อยู่
ไอ้แล้วไฟฉายกูแม่งบักชิบหายไปพวกเลย
แอดลิงกัน
แล้ว
มันคือผีอะไรอ่ะ
ฉันจะรอนาย
ไม่ใช่ผีมันเหมือนผีไทยนะแต่มันไม่ใช่อ่ะ
พี่ไทยวะ
มันเป็นผี
เออเหมือนจะให้งบ
คางเอียงอ่ะอ๋อนี่
นายเคยเห็นพี่ไทยไหม
อ๋อนี่เนี่ยไหนบอกไม่กลัวไงเดินหนีก่อนเลยเหรอฮะ
แป๊บนะ ก็จะ
มาทิ้งกู
จำได้ว่า เราต้องไปต้องไอ้นี่ก่อนนี่
ออกมาเดี๋ยวกูเข้าไปพิสูจน์ให้ดูกูไม่กลัวหรอก
ต้องไอ้นี่ก่อนดีกว่าไม่ใช่เหรอเฟิร์ส
ไม่รู้ว่าเนมไอโอเอ้ยกูไม่อยากออกแล้วพวกกูโดนกันไปแล้ว
งั้นต้องไอ้นี่ก่อนนี่ไงว่าแบบ เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเสียงแล้ว
อะไรวะ
เฮ้ยเสียงน้ำ
เนมอะ
อะไรวะ
เสียงน้ำไอ้เฟิร์สอยู่ดีๆมีเสียงน้ำ
เอาเข้ามา เอาเข้ามา
<laughs> กุศลนี่กุศล
เราพวกนายทำภารกิจกันเสร็จยัง
เฮ้ยหนูอยากเล่นไหมครับอย่างเงี้ย
เอาอ่านดิ
กลัวแล้ว
แล้วมันขึ้นว่าไงเปล่า
อะไรอ่ะ Recatching Identity อะก็ไม่รู้อะ
นี่ไง
you pick up folder player
นี่ไงกูเจอละมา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 
อะไรอะผม กูจะโดนจ้ำไหม
ผมพิเศษเหรอ ผมพิเศษ
เปล่าสวดมนต์สวดมนต์สวดมนต์ก่อนสวดมนต์ก่อน
ฮะเกม
นะโม
ฮะนี่มันอยู่ประเทศไทยหรือประเทศอะไรเนี่ย
อะนะโมอะนะโมมันก็จิ ตื้อตื้อตื้อ ตื้อแต่ชอบไปปิดตา
เนมภาพดำ
โอเคเอาตึงวันเอาวันเอาใส่กันจะปัตตะปะตะปึงตื้อตื้อตื้อ ตื้อตื้อ นะโม นะโมอะตั้งนะโมมันก็จริงๆกูร้องปลอบใจตัวเองนะเข้าใจกูด้วยนะเฮ้ยแล้วไม่เอาผมขึ้นก่อนเหรอ
ไม่ไม่ปล่อยไว้ปล่อยไว้
เฮ้ยเปิดให้กูด้วยสิ แล้วมันต้องปิดประตูห้องไว้ไหม
ไปก่อน
เออไม่แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่มันเพื่อน
เอ้ยมึงทำภารกิจเลย
เราจะปิดขังกูทำไมเมื่อกี้ เชื่อนี่
ไม่ได้ปิด
มึงคิดมึงเนียนเหรอ
เอากูออกไม่ได้เอาทิ้ง
โดนตูแดก
ไอ้นี่หรือว่ามันจะเป็นไอ้เนี่ยว่ากล่องไมน์คราฟที่มันสามารถแปลงร่างได้อะ
<laughs> กล่องไม้ครับ
กูเลยบอกไอ้ว่าเฮียห้ามชวนกูเล่นตอนกลางคืนนะแม่งกูโดนปาดกระทืบแน่นอน กูร้องซะ
เออฟังแบบไม่กลัวไงว่าตอนต้นคลิปมา
อืม
เฮียแล้ววะ
เอ้าตามไปแล้ว
อ้าว
ฮะ
เฮ้ยขยับ มึงขยับ
เออปอมันไม่มีให้แค่สองทางแบบนี้แบบมีจากจบสองแบบคือแบบกลับมาอย่างขี้ขลาดหรือแบบเข้าป่าไปหาของพวกเนี้ย
กลับบ้านอย่างขี้ขาด
กลับบ้านยังขี้ขาด
เออกลับมาก่อน
ไอสัตว์ ไอสัตว์ ไอสัตว์
แน่นอนอยู่แล้วครับ
เฮ้ยไปหาของกันนี่ อันนี้เนี่ยทิ้งไปก่อนเลยเหรอ
What
ไม่ได้แล้ว
แต่ถ้าเป็นชีวิตจริงกูกลับบ้านแล้วนะกูอยู่แหละ
อ้าวเฮ้ยมันกดกลับไม่ได้วะ
ชิบหาย
อ้าว บักแล้วเอาบักแล้ว
ชิบหาย
เฮ้ย กูตกต้นไม้ว่ะ
เฮ้ยก็
ไอ้เหี้ย
รอ
ออเป็น
เฮ้ยทำไมใช้
first
ลองเรียนไงไปเปล่า
เตย
person
วะ
ไม่ติดอ้าวได้
ลองเรียนไงไปเปล่าวะ
สวดมนต์เหรอสวดมนต์ไปแล้วนี่
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
โว้โว้
ผี
กูหลอนเสียงหอบตัวเองอะ
โว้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 
เฮ้ย
โว้โว้
ต้องสำรวจบ้านก่อนเปล่าวะ สำรวจกับบ้านสำรวจกับบ้านสำรวจกับบ้าน
อันนี้นี่อยากให้ผีกินขนาดนั้นเลยเหรอ
สำรวจกับบ้านดิ
โดนกินนะ
สำรวจกับบ้านดิ
ทำไมไฟแม่งชอบไม่โหลดวะไอ้เหี้ย
ก่อนนะคอมกับ
อันนี้ไปก่อน
เมื่อกี้โปรแกรมแม่งหยุดอัดเองเฉย
เอา
ดิสใกล้เต็มแล้วนี่ดีกว่า
แล้วกลับมา
ไม่ได้เคลียร์ดิสเลย Discord เหรออ๋อไม่ใช่ฮาร์ดดิสกูจะเต็มแล้วมี100 จิกเอง
โยฮันดิสเพย์
มันก็ไม่มีไงดีว่ะ
เนม อะไรเนี่ยไม่ไปต่อเอาเดี๋ยวกลับทำไม
เฮ้ย ในบ้านต่อไหนดูดิ
กูเกลียดเสียงหอบตัวละครกูมากเลยไอ้เหี้ยมันแบบ หอบสมจริงเกินไอ้เหี้ย
เอ้ยหาของในบ้านดิ
โอ้โอ้เสียงช็อตอ๋อช็อตหูกูอ้อหูฟังกูเล่นกูละ
เอ้ยลองหาไงในบ้านดิเพราะว่าบ้านเป็นไงบ้านมียังไงเปล่า
ตู้ปะไม่กล้าเปิดไอ้เหี้ยกูโดนจ้ำว่ะ เปิดได้ไหมเปิดตู้มึงลองดิ
โอ้ ถ้าข้าเข้าไปได้แล้วข้าจะเข้าไป
ก็ได้
ไม่ได้
เปิดให้เองโถ่เอ้ย แค่นี้มัน
ไปไปเป่าไปเปิดตู้ดิ
กระจอก
เชนี่
ไม่มีไงห้องนี้
เอ้าแล้วเป่าเข้าไปทำไมนะโดนเนมขังเลย
จะขังกูไม่รู้มันจะมาเมื่อไหร่เลย
เอาพวกมึงไปไหนแล้วอ่ะ
นั่นนั่นนั่นหลงโดนจำแน่มึงไอ้เฟิร์ส
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าถ้าเกิดตอนเด็กนั้นคุณโดนหลอกเรื่องผีเยอะพอคุณโตมาตัวเท่าควายคุณก็ยังจะกลัวผีอยู่ดี เอ้ยนี่ไงบนที่นอนมีอะไรเขียวเนี่ย โอ้ย
น้ำวสุจิ
โอ้โหเหี้ยหน้าไอ้เฟิร์สไม่โคตรหลอนเลยสัตว์ไปอยู่ที่มืดอ่ะ ไอ้เหี้ย ไม่ไปฉายมันบั๊กไม่เห็นไง
หน้ามึงก็เหมือนกูอะบอก หน้ามึงก็เหมือนกูอะบอก
โอ้โห
เบาเบาเมื่อกี้ เบาเมื่อกี้อ่านเปล่า
ตู้
ว่าไม่ทันมันจะหลอนอยู่
เฮ้ยน่าจะได้น้องเลย
ใครกดที่นอนไปก่อนนะเมื่อกี้
น่าจะได้น้องเลย
เมย์ไม่ลองเปิดตู้หน่อยเหรอ
มันเปิดไม่ได้
อาจจะมีเสื้อผ้านะ
ฮะ
พวกนายเล่นกันเสร็จยังเราไม่อยากเล่นมั้งอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมี part สอง part สองคือเก็บฉากอีกฉากนึงแต่ตอนนี้กูเอาฉากจบขี้คายก่อนได้ไหมกูกลัว หวั่นไหว
เฮ้ย
กลัวแบบเชียเนี่ยนะ
เออ
เฮ้ยตู้เย็นเว้ย
พี่เป็นคนกลัวผี
ตอนนั้นบอกว่าโมเดลกระจอก
อะไร
มันก็
ไม่ใช่เหรอ
นะ
ไม่รู้ว่าเล่นเองแล้วมันหลอนเสียงอะเอ้ยเอ้ยไอสัตว์ตกใจหมดปิดตู้เย็นอัดกูอีก
เอาเนมเอานี่กาขังเรือกาตายเรือ
นี่เป็นคล้ายๆประตูเหล็กบ้านกูเลยวะแต่เหล็กบ้านกูมันไม่ได้ขนาดนี้ เป็นลวดเหล็ก อีเหี้ยตีกูหลอนไอ้สัตว์โอ้โหตัวอะไรวะ
เร็ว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 
ว้าวว้าวว้าว ว้าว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 
มันคานมาแล้ว
โว้พอ
มันคานมาแล้ว ข้างหลังมีวะ
ไอ้ยมากดป้ายทิ้งรถเนี่ย กดทิ้งรถเนี่ย
แล้วมันมาคานช้าอย่างวะ
เอาแล้วเอาอันนี้เป็นอะไรอ่ะ
ก็กูกลับมาแล้วอะ
อ่า
ไป
Sepatutnya aku siasat lebih tentang apa yang sedang berlaku di kampung atuk aku.
เนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ย
ไหนใครวะ
โอเคกลับบ้านยังขี้ขลาดโอเคครับก็นะฮะสำหรับ part นี้ก็ ขอลาไปก่อนฮะเจอกัน part หน้า โดเห่าอะไร ฮะตั้งนานไม่เห่าวะ โด
ต่อไหม
พี่อาทิตย์ จัด โอเคนะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ See you again
กระเป๋าดาหมา
next video ครับ บายครับ